บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณน้าคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC สวัสดียามบ่ายๆ บ่าย 2 โมง บ่าย 3 โมงครับผม ตอนนี้แดดเปรี้ยงๆ แดดเปรี้ยงนะครับผม เบิ่งปลา ปลาที่ลงปลาด่วน มา โอ้ยครับผม ต้องครับ ยามสวิง สวิง ยามสวิง ยามปลา มีปลาหรือเปล่าเอ่ย โอ้ ว้าว มีที่นั่นมีครับผม โอ้ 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 เข็ง ใจใจ ใจใจเลย ลูกปลาเข็งครับ ลูกปลาเข็ง ว่าแล้วว่าปลาลงครับผม ถ้าแดดแบบนี้ ลูกปลาเข็งนะ ไอ้เสียเบิ่ง นั่น ลูกปลาเข็งสวยๆ โอ้ หมก หมกกำลังหมกเองนะ ดู โอ้ เข็งสวยๆครับ ดู นะ สวยสำเลอ ใส่หมก ใส่หม้อ ใส่มะขามสด ใส่พริกสด ไปตู้นี่นะ จานจานแล้ว ข้าวเหนียวอะไรลึกนะครับ เอฟซี นี่ ก็ได้อยู่พอประมาณนะ ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กได้พอประมาณ เดี๋ยวไปดูตัวที่สองต่อไปนะครับผม นี่ ได้ปลาบู ปลาบูสองตัวนะครับผม แล้วก็ปลาเข็งน้อยนะ เอฟซีนะ นี่แดดแฮงกับปลาเริ่มลงนะครับ ปลาเริ่มลง ปลาเริ่มไหลตามน้ำนะครับบัดนี้ จากที่ฝนตกปลามันสิท่วมน้ำนะครับ ไปลุ้นสวิงใหญ่ครับ บัดนี้สวิงใหญ่เฮา สำหรับท่านที่สนใจการหาอยู่หากินนะครับผม มันก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ การหาอยู่หากินนะ เอฟซีนะ ก็บ่ได้บอกตามความจริงครับผม ตลาดนี่คือบ่ค่อยได้ไปนะครับ เอฟซี บ่ค่อยได้กินอาหารตลาดนะครับ นานๆกินทีนึงนะครับ เอฟซีนะ สิได้กินปลาหมึกปลาทูปลาเทอ นานๆโดนกินทีนึงนะครับ สมัครแบบนี้ครับ คนหาอยู่หากินนำธรรมชาติไปนะครับ หาเห็ดหาปูหาปลาไปนะครับ เอฟซี ก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ใดแต่ไรแล้วนะครับ ผมเพิ่งเป็นนะครับ แต่รุ่นคุณปู่คุณย่าก็สืบทอดกันมานะครับผม โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฝนน่าสิหมดแล้วบ่ส่งนะครับ เอฟซีนะ แดดฮ้อนแฮงแล้ว ตอนนี้เวลาก็บ่าย 2 49 นาทีนะครับ เอฟซีนะ แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ ตัวนี้ว่าจะอันจ้าแท้ตัวนี้ น่าสิหลายตัวนี้นะครับผม อู้ ยังไม่ถึงนะครับผม เอฟซี โอ้ ดูปลามันจะลงแล้วนะ ดู ปลาซิว เอ้ย โอ้ ปลาซิวหลายตัวนี้ ปลาซิว มีแต่ปลาซิว มีแต่ปลาซิวน้อย มีแต่ปลาซิวน้อยสินะ มา ปลาบูจ้าใช่ป่ะ โอ้ โอ้ ปลาซิว ลองนะ ลองนะ ลอกหอยออกก่อน โอ้ ปลา ไม่เอา โอ้ ปลามก มก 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 โอ้ นะ เคลียร์หอยก่อน ขอเคลียร์หอยก่อน มา นี่คือว่าคือการล้างปลานะครับ ล้างปลาตรงนี้ก่อน ล้างให้จบ โอ้ น่ะ เยอะ ปลาสวย น่ะ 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 งามมากเลย พอ ตายแล้ว เดี๋ยวทำเด็ดเดียว นี่ครับ สวยนะ ไอ้นี่ปลาสวย โอ้ย ปลาแจ๋วเลย ครับ มีปลาล้วน ปลาล้วนนี่ โอเคนะ ดูปลาป่ะ ปลาสวยๆ ก่อน อ่ะ ถือว่า เดี๋ยวไปเปิดโชว์กัน ปลาซิว ปลาเข็งน้อยนะครับผม พอดีหมก อุหม้อ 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 เพราะว่า ไปอุใส่ใบไม้ อุหม้อ อุใส่หม้อ ครับผม พริกสดใส่น้อย เอฟซีนะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับผม ปาดโธ่ ไม่อยากจะพูดเลยนะครับผม เอฟซี เห็นภาพเลยตอนนี้ ความอร่อยอร่อยมาเห็นภาพเลย มาชม ชม ชม เขาร่มก่อน โอ้ นี่นะครับผม เอฟซีดูนะครับผม โอ้ย นี่ครับ ลูกปลาเข็ง ปาดโธ่ ปลาบูนี่ตาแห้งอย่างเดียว นี่ครับ ปลาซิวเนี่ย จะอันยาแล้วครับ นี่ไม่ต้องเอาขี้ออก อุเลยครับ อุเลยครับผม จะมีลูกปลาเข็ง นี่ ลูกปลาค่อนะครับ ลูกปลาค่อ นี่ลูกคอกนี่ ปลาซิวนำครับ เอฟซีนะ ปาดโธ่ บ่ได้หากินง่ายครับเด้อ นี่ครับผม ธรรมชาติของแท้นะ เอฟซีนะ มาจากธรรมชาติล้วนๆ เดี๋ยวอ้างคนทางกรุงเทพฯก่อน นี่นะผม คนอีสานต้องรู้แท้ครับว่ารสชาติมัน ความอร่อยมันส่ำใด คนอีสานแท้ต้องรู้นะ เอฟซีนะ ปาดโธ่ นี่ จะจริงจ้า โอเคนะครับผม เอฟซีนะ คลิปนี้ก็มายามสวิงนะครับผม ก็ได้เกือบโลครับ ประมาณเกือบโลนะ เอฟซีนะ แดดแฮงกับปลาเริ่มลงครับ ลงสวิงนะครับผม หาอยู่หากินนะครับผม เมนู 0 บาทนะครับ เอฟซีนะ ขอบคุณการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะครับ เอฟซีนะ รอครับ รอ สวัสดีครับ